สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องเที่ยวกินรีวิวต้องก็จะมารีวิวบอนสีนางไหมนะคะ เป็นกระแสที่มาแรงมากๆ ฉุดไม่อยู่จริงๆละค่ะ ราคาก็พุ่งสูงมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ วันนี้ต้องก็ เพิ่งจะได้น้องมาดูแลนะคะ สวยมากๆเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ บอนสีนางไหมนะคะ สวยมากเลยค่ะทุกคน บอนสีนางไหมค่ะ ฝั่งนี้นะคะ กระดูกใบ ข้างในสีแดงแล้วก็ป้ายสีกับครึ่งใบเลยค่ะ สวยมากๆเลยทุกคน ส่วนตัวนี้นะคะก็สวยเช่นกันค่ะ บอนสีนางไหมนะคะ ส่วนใบนี้นะคะกำลังจะออกมานะคะ เป็น ครึ่งใบนะคะ สวยมากเลยค่ะ วันนี้นะคะช่องเที่ยวกินรีวิวต้องก็จะมารีวิวบอนสีนั่นเองค่ะ บอนสีตัวนี้นะคะ ชื่อบอนสีนางไหมนะคะกำลังมาแรงแล้วก็ราคาขึ้นพุ่งสูงมากๆเลยนะคะ เพราะความงดงามและความสวยงามนะคะ ที่ธรรมชาติสร้างมานะคะ เป็นบอนสีที่นิยมมากๆเลยค่ะ ตอนนี้รีบไปหาซื้อนะคะ ก่อนที่ราคาจะพุ่งทะยานอีกนะคะ บอนสีนะคะ มีกระดูกใบสีแดงแดงด้านใน แล้วก็เป็นลายแบบสวยงามมากๆเลยนะคะ ลายสีแดงแดงเข้มมากๆเลยล่ะค่ะทุกคนนี่ค่ะ จะเข้มกว่ากว่าที่ในช่องอีกนะคะ เป็นบอนป้ายนะคะ สวยมาก สวยมากๆเลยล่ะค่ะ ป้ายของธรรมชาติที่สร้างสรรค์สร้างขึ้นมานั่นเองนะคะ เป็นศิลปะที่เคลื่อนที่ได้สวยงามมากๆเลยล่ะค่ะ นี่นะคะ ก็เป็นใบที่สอง สวยงามเช่นกันนะคะ ลักษณะการป้ายก็แล้วแต่ที่ต้นเขาจะสร้างขึ้นมานะคะ ส่วน ลำต้นจะเป็นสีดำค่ะทุกคน ใบจะเรียวยาวนะคะ สวยมากๆเลยล่ะค่ะทุกคน วันนี้ดีใจมากๆเลยนะคะ ที่ได้ บอนสีนางไหมมา ไว้เป็นแม่พันธุ์นะคะ บอนสีนางไหมก็ยังเลี้ยงนางไหมนะคะ ก็ยังเลี้ยงนอกตู้ได้ด้วยค่ะ รดน้ำนะคะ แล้วก็ปล่อยไว้นอกตู้จะเจริญเติบโตได้ดีค่ะ แล้วก็จะมีหน่อแทงออกมาเรื่อยๆนะ คะ ตัวนี้ต้องก็ซื้อมานะคะ เป็นแม่พันธุ์นั่นเองค่ะ ถ้าเกิดอยากให้สีชัดมากขึ้นนะคะ ก็ใช้มะนาวค่ะทุกคน ใช้มะนาวบีบลงไป บีบพร้อมกับรดน้ำนะคะ สัก ประมาณเนี่ยค่ะ สีสีซีกได้นะคะ สีของบอนก็จะสวยแล้วก็ชัดงดงามมากๆเลยล่ะค่ะทุกคน วันนี้ดีใจมากๆเลยนะคะ ที่ได้ นางไหมมาไว้ชื่นชม นี่นะคะ ต้องก็ดีใจมากๆเลยนะคะ ที่ได้นางไหมมาสะสมมาเก็บสะสมไว้นะคะ เป็นบอนสีที่งดงามมากๆเลยล่ะค่ะ บอนสีนะคะ เราก็ต้องมาลุ้นนะคะว่าแต่ละใบนั้นจะเจริญงอกงาม แบบไหน แล้วก็เขาจะป้ายมาแบบธรรมชาติยังไงนะคะ ต้องก็ให้ไอเดียในการที่เราเก็บสะสมแล้วก็ขายในอนาคตได้ด้วยค่ะ เป็นทั้ง ความสุขทางใจแล้วก็มีรายได้ด้วยนะคะ ก็ถ้าเกิดใครสนใจก็อย่าลืมไปเก็บสะสมบอนสีนางไหมนะคะ ตัวนี้มาแรงมากๆเลยนะคะ เป็นที่ต้องการของตลาดมากๆเลยล่ะค่ะ ตอนนี้ทุกคนก็อย่าลืมไปเก็บสะสมบอนสีนางไหมมาไว้ครอบครองกันด้วยนะคะ หากต้องขยายพันธุ์ได้ประสบความสำเร็จและก็มีต้นพันธุ์ ได้ มากพอสมควรนะคะ ต้องก็จะมาแบ่งปัน ให้ทุกคนได้ซื้อขายกันนะคะ นี่แหละค่ะ ความสุขทางใจที่เราได้จากธรรมชาติ ธรรมชาติก็ให้เรา เราก็ให้ธรรมชาตินะคะ ศิลปะสวยงาม เคียงคู่กับธรรมชาติ แล้วก็ต้องก็จะไปเสาะแสวงหาบอนสี คือตอนแรกที่ต้องไปนะคะ ต้องก็คิดว่าต้องก็ ต้องคิดเลยนะคะ เขาบอกว่าถ้าเกิดเราอยากได้อะไร เราต้องดึงดูดสิ่งนั้นมานะคะ เราก็จะประสบความสำเร็จนั่นเองค่ะ พอเราดึงดูดมากๆ มันก็จะมีกฎเกณฑ์แล้วก็จะเกิดขึ้นจริงนะคะ คิดตลอดว่าจะต้องได้นะคะ ต้องก็ได้ในสิ่งที่ต้องหวังจริงๆนะคะ ต้องก็จะมาพูดถึงไอเดียการสร้างรายได้เกี่ยวกับบอนสีนะคะ รายได้ต่อวันก็ วันละ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ไอเดียการขายบอนสีค่ะ เป็นไปได้นะคะ เป็นไปได้จริงๆค่ะทุกคน วันนี้ต้องเห็นนะคะ พี่เขาขายอยู่หน้าบ้าน พร้อมขายกับถั่วต้มด้วยนะคะ พี่เขาก็จะมีบริเวณหน้าบ้านของเขานะคะ เอาไว้วางบอนสีเพื่อที่จะขยายพันธุ์นั่นเองค่ะ แล้วก็ขายถั่วต้มไปด้วยนะคะ รายได้ดีมากๆเลยละค่ะ นี่ก็เป็นธุรกิจเล็กๆในอนาคตที่จะเจริญเติบโตได้ บอนสีนางไหมนะคะ ราคา พุ่งมากๆเลยค่ะทุกคน อย่าลืมไป ซื้อหานะคะ เป็นบอนที่เลี้ยงง่ายแล้วก็ทนสุดๆเลยค่ะ ก็ต้องเองนะคะก็ชอบ บอนสีมากๆเพราะว่าต้องส่วนตัวก็พูดซ้ำอีกแล้วนะคะส่วนตัวก็เป็นคนชอบงานศิลปะนะคะงานศิลปะที่ที่เราได้มองนะคะได้มองเห็นบน รูปลักษณ์ของต้นไม้เป็นราชินีแห่งใบไม้สวยงามแล้วก็งดงามมากๆเลยล่ะค่ะ แถมยังเป็นรายได้ในอนาคตแถมยังเป็นรายได้ในอนาคตด้วยนะคะก็ อย่าลืมนะคะ ลงทุนด้วยความสุขเดี๋ยวความสุขก็ จะงอกงาม แล้วเราก็แบ่งปันความสุขให้ กับทุกคนที่รักต้นไม้เหมือนกันนะคะสำหรับหัวใจ ของคนที่รักบอนสีด้วยกันคงจะเข้าใจนะคะว่าเวลาได้ต้นไม้มาแล้วจะมีความสุขขนาดไหนนะคะก็บอกเลยนะคะว่ามีความสุขมากๆเลยล่ะค่ะก็มาแบ่งปันให้ทุกคนได้ชื่นชมบอนสีสวยๆบอนสีนางไหมนั่นเองค่ะ แล้วต้องจะมารีวิวบอนสีกระแสอะไรบ้าง กดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเที่ยวกินรีวิวด้วยนะคะอย่าลืมนะคะว่าความสุขของเรา คือความสุขของเรานะคะคนเรา ถ้าเราไม่เห็นบันได ขั้นที่สองแต่อย่างน้อยเราก็เห็นบันไดขั้นแรกค่ะเริ่มประสบความสำเร็จกันวันนี้เลยนะคะแค่ลงมือทำแล้วเชื่อใจตัวเองนะคะว่าตัวเองจะทำให้ได้ แล้วก็รักในสิ่งที่ทำก็จะประสบความสำเร็จนั่นเองค่ะวันนี้นะคะต้องก็ลาไปก่อนละค่ะเอา นางไหมบอนสีนางไหมมาฝากทุกคนนะคะพรุ่งนี้จะมีบอนสีอะไรมารีวิวกดติดตามไว้เลยนะคะไปแล้วค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ